สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมฟอร์ดจากช่อง Zakkanis และแล้วนะครับก็ใกล้เปิดตัวสำหรับเกม Summoners War Chronicle นะครับที่จะมีการเปิดให้เพื่อนๆได้เล่นในวันพฤหัสที่ เก้า มีนาคม หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูด สาม เหตุผลที่ทำไมคุณต้องลองเล่น
Do you wish to learn our knowledge?
เกม Summoners War Chronicle ที่คุณไม่ควรพลาด แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับอย่าลืมที่จะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up มาครับเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับว่าทำไมเพื่อนๆต้องลองเล่นเกม Summoners War Chronicle นะครับเหตุผลแรกนะครับบรรยากาศภาพรวมภายในตัวเกมนะครับบอกเลยว่าบรรยากาศภาพรวมกราฟิกอะสวยมากๆแล้วเพื่อนสามารถ setting ขนาดจอตามที่เพื่อนๆต้องการหรือว่ากราฟิกที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับสามารถเซตได้ตามความเต็มจอนะครับแล้วแต่ขนาดจอของเพื่อนๆเนาะของผมมันจะเป็นเลนส์วายสามารถปั้น ได้ถึงสูงสุดถึง
Learn to be more curious.
ทู เคซึ่ง มันเหมาะมากๆครับคือมันเต็มจอทุกอย่างเว้ยกราฟิกสวยการเล่นเนื้อเรื่องอะไรค่อนข้างที่จะง่ายมากๆครับในส่วนของ gameplay ของตัวเกมนะครับในส่วนของ skill นะครับจะมีให้เรากด
Do you wish to learn our knowledge?
ทางด้านขวานะโดยที่เราจะมีสามอาชีพให้เราเริ่มเล่นเริ่มต้นนะครับก็คือเพื่อนๆจะเล่นเป็นของ mage ของ heal หรือว่าของแท้งก็ได้นะครับเพราะยังไงสามตัวละครอย่างนั้นก็จะมีความสามารถและลักษณะ skill ที่แตกต่างกันและทางตัวเกมครับจะมีระบบเกี่ยวกับการชนะทางแพ้ทางของธาตุที่เราต้องเจอเนาะถ้าเพื่อนเจอธาตุไฟเพื่อนก็สามารถเอาอุปกรณ์หรือว่าอาวุธธาตุน้ำเนี่ยไปสู้ได้นะครับเพราะทางตัวเกมเนี่ยแจกให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับในช่วงเริ่มต้นเกมเป็นอาวุธสองดาวสามดาวอะไรประมาณนี้ครับแล้วทำภารกิจตีบวกอาจจะหายากแค่พวกอาวุธธาตุแสงกับธาตุมืดหรือไม่อาจจะ drop ในการที่เพื่อนๆไปลง dungeon ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เราสามารถเล่นได้เนาะในส่วนของ skill นะครับเพื่อนๆสามารถกดอัพ skill ไปได้เลยนะครับมันจะมีในส่วนของ Active Skill แล้วก็ Passive Skill เนาะในส่วนพวกนี้ครับเพื่อนๆก็ดู skill ที่เพื่อนๆต้องการหรือว่าความสามารถที่ต้องการครับแล้วก็กดอัพไปได้เพราะในส่วนนี้สุดท้ายแล้วนะครับเราก็แทบจะอัพ skill ได้เต็มทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะคือมันมีแต้มให้เราอัพเนี่ย เยอะพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับตามเลเวลของเพื่อนๆที่จะอัพมานะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแบบกราฟิกสวยๆภาพสวยๆตัวละครน่ารักน่ารักพร้อมกับ summon monster มาช่วยสู้นะครับก็ต้องไม่พลาดกับเกม Summoners War Chronicle เหตุผลต่อมาครับเหตุผลที่สองสายฟรีอยู่รอดไหมในเกม Summoners War Chronicle ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสายฟรีในเกมเนี่ยต้องเป็นสายฟรีที่บวกกับการขยันเล่นและรู้ pattern แล้วว่า ช่วงแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรเพื่อที่จะใช้ทรัพยากรในจุดนี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรครับ สามารถไปดูคลิปอธิบายแบบละเอียดในช่องผมได้นะครับ เกี่ยวกับการเริ่มเล่นช่วงต้นสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ ในส่วนของสายฟรีนะครับ สิ่งเริ่มต้นเลยอันดับแรกคือเราต้องมี monster ตามที่เราใช้ในตัว meta อันนี้คือเป็น สาม ตัวละครที่เป็นที่นิยมนะครับ ผ่านการแนะนำของเหล่าผู้เล่นหลาย ๆ ท่านมาแล้วนะครับ ก็มี สาม ตัวก็คือการูด้าน้ำพิกซี่ลม แล้วก็แฟรี่ไฟนะครับ สาม ตัวละครนี้ครับ น้องเป็นตัวละครประเภท สาม ดาว เพราะว่า สาม ดาวของน้องครับ เราสามารถปั้นตัวละครน้องได้ง่าย เพราะในตัวเกมเนี่ยจะมีการเลื่อนขั้นดาวของ monster ของเรานะครับ เราสามารถปั้นตัวละครน้องได้ง่าย นอกจากปั้นตัวละครน้องได้ง่ายแล้วนะครับ วัตถุดิบในการหามาอัพอ่ะ มันจะไม่ได้สิ้นเปลืองเมื่อเทียบกับ summon ของตัวละคร ห้า ดาวนะครับผมสำหรับใครที่จะเอา ห้า ดาวช่วงต้น เพื่อนๆสามารถเลือก ห้า ดาวช่วงต้นตามที่ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการได้นะในตัวแรก ซึ่งตัวนั้นครับเพื่อนๆจะปั้นหรือว่าไม่ปั้นก็ได้ แต่จะแนะนำให้ปั้น สาม ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่าในการอัพเลเวล การอัพ skill แล้วก็การ evo ต่างๆครับ มันง่ายกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับ เพราะ สาม ดาวเนี่ยเวลาเราไป summon เนี่ยมันมีกิจกรรมให้ summon แล้วก็ตั๋วขาวตัวนี้ครับ ที่จะมีโอกาสได้รับ monster ระดับ หนึ่งถึงสี่ ดาว เพราะยังไง สาม ดาวในจุดนี้มันออกง่ายอยู่แล้วนะครับผม อย่างต่อไปครับ เวลาตัวละครในเกมหรือว่ามีการ collab ตัวละครขึ้นเกิดขึ้นในทางตัวเกมนะครับ จะมีของรางวัลแจกเราพอสมควร แต่ของรางวัลในที่นี้ครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นการทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ การทำ quest เจ็ด วันเริ่มต้นนะครับ ยังไงเปิดเกมจริงก็จะมี quest เจ็ด วันต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ในจะเป็น mission ต่างๆ ภารกิจต่างๆนะครับ ที่จะมีให้เราทำเนี่ยเยอะมากๆ ท่านเพื่อนสามารถเคลียร์ภารกิจเหล่านั้นได้สำเร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะได้วัตถุดิบในการอัพตัวละคร การสุ่มกาชาต่างๆนะครับ และมีกระทั่งพวกเพชร หรือไม่ก็เป็นวัตถุดิบในการตีบวกของนู่นนี่นั่น คือมันแจกเยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบขยันทำ quest เนาะ การเช็คชื่อต่อเนื่องก็มีเหมือนกันนะครับ การไต่หอคอย การทำต่างๆ คือในตัวเกมครับ มันจะมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆครับ อันนี้ในส่วนที่เป็นกิจกรรมทางตัวเกมได้จัดขึ้นมา นอกจากนี้ครับ การหาวัตถุดิบหรือว่าทรัพยากรต่างๆ ภายในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไต่หอคอยก็ตามนะครับ การลง dungeon การเคลียร์ quest หลัก quest รอง quest พื้นที่ต่างๆครับ เพื่อนๆจะได้ของรางวัลไปในตัวด้วยนะครับ ที่เราเคลียร์ภารกิจได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เราจะได้รับของรางวัลมากขึ้น ในส่วนนี้ครับ ผมแนะนำว่าเพชรของเพื่อนๆเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใช้นะ เพราะว่าถ้าเอาเพชรไปใช้ในช่วงแรกบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ เอาไปใช้ในการทำอย่างอื่น ห้ามเอาไปสุ่ม summon นะครับ เพราะในเกมยังไงเราได้ตั๋วใน summon เนี่ยเยอะอยู่แล้ว ดองเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ แล้วก็ของอุปกรณ์ต่างๆ คือตัวเกมคือแจกเราแทบจะทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ความขยัน แต่สิ่งที่สำคัญครับ เพื่อนๆต้องเคลียร์ act ให้จบโดยเร็วที่สุดนะครับ วันแรกถ้าเพื่อนๆสามารถจบ act ห้าได้เร็วเท่าไหร่ครับ มันก็จะปลดล็อกระบบอื่นๆให้เพื่อนๆเยอะมากมาย นอกจากนี้ครับ ทุกครั้งที่เพื่อนๆเข้าเกมนะครับ หรือว่าไปอยู่ในกิลด์จะมีของรางวัลกิลด์เวลาเราทำภารกิจ complete เนี่ย จะมีของรางวัลแจกแบบ สบายนะครับ เราไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ เราก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายสบายได้เลยนะครับ สายฟรีอยู่ได้แน่นอน แต่ก็ต้องแบบขยันเล่นกันหน่อยนะครับ ทำ quest ทำอะไร หรือว่า bot เก็บของเก็บ อี พี ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ คุณก็จะเก่งแน่นอน เหตุผลที่สามนะครับผม นั่นก็คือการปั้นตัวละครที่สามารถทำได้ง่ายและสบาย ต้องบอกไว้ก่อนครับ การปั้นตัวละครในที่นี้คือการหาอุปกรณ์ที่ทางตัวเกมแจกให้เราในช่วงสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย มันมีเยอะมากๆ แทบจะทุกสายเลย เพราะต้องบอกไว้ก่อนว่าทางตัวเกมเนี่ยมันจะมีการชนะทางแพ้ทางธาตุที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นใช่ไหมครับ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละชิ้นครับ มันจะเป็นระดับ สอง ดาว สาม ดาวช่วงต้น ไอ้นี่คือระดับดาวที่ตัวเกมแจกให้เรานะครับ และเพื่อนเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ที่ทางตัวเกมแจกเนี่ยในการผ่านคอนเทนต์ต่างๆครับ ยิ่งผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้เร็วเท่าไหร่ครับ มันจะมีการปลด dungeon ปลด นู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นมานะครับ และของรางวัลที่เราเอาไปลงในจุดนั้นครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ยิ่งระดับเราสูงขึ้น ยิ่งเราเคลียร์ act ได้เร็วขึ้น เวลาเราไปลงพวกนี้ก็จะมีโอกาส drop อุปกรณ์ที่เป็นระดับ สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว จนถึงกระทั่งพวกดาวม่วงใน story ที่มันยากนะครับ อาจจะต้องหาเพื่อนมาช่วยปาร์ตี้ แต่บอกได้เลยครับว่าเราสามารถผ่านเหล่านี้ได้ง่ายแน่นอน แต่ก็ต้องแบบหลบๆกันหน่อยนะ อย่าแบบไปแลกเลือดแลกอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนี้ครับสำหรับใครที่อยากปั้นตัวละครนะ มันจะมีในส่วนของความสำเร็จต่างๆครับ พวก achievement พวกนี้ครับก็จะมีของรางวัลให้ เป็นทองให้ เป็นเพชรให้ แล้วก็พวก book ที่จะให้ status เกี่ยวกับตัวละคร summon ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บ monster ต่างๆ ก็จะได้รับของรางวัล หรือว่าใครจะสะสม monster ที่เราสามารถสุ่มมาได้ครับ จะได้รับ status ธาตุนั้นๆไปเลยนะครับ จะเป็น effect book เนาะ จะเป็นพวก def พวก เอ ที เค พวก critical นะครับ ตามประเภทของ monster นั้นๆที่เราได้รับมานะครับ ก็ยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องสุ่ม monster มาอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็น สอง ดาว สาม ดาว จนถึงกระทั่ง ห้า ดาวก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ อยากจะชักชวนเพื่อนๆนะครับ ให้ลองไปสัมผัสลองเล่นเกม Summoners War Chronicle กันหน่อยนะครับ ในวันแรกๆครับ ลองมาเล่นดูว่าถูกชะตากับเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้ารู้สึกว่าไม่ถูกชะตาก็ไม่เป็นไรนะครับ ใน เกมใหม่ๆที่จะเปิดในช่วงเดือน เมษาพฤษภาก็จะมีเกมอื่นๆอีกเยอะ เพื่อนๆอาจจะถูกใจหรือว่าถูกชะตากับเกมเหล่านั้นก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างกิลด์นะครับ เดี๋ยวจะสร้างกิลด์ชื่ออะไร เดี๋ยวจะมาโพสต์ในชุมชนช่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ว่าจะได้ไม่พลาดเนาะ สามารถเข้ามาจอยกิลด์กับผมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกิลด์แล้วน่าจะเล่นเกมนี้แบบจริงจังและยาวๆนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ